สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับ พอดีมีน้องๆสอบถามเข้ามาว่าอายุไม่ถึง สิบห้า ปี ไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ แล้วจะเล่นเกมหาเงินเกมไหนดีนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมมาแนะนำทั้งหมด หก เกมด้วยกัน แต่ก่อนจะไปดูว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ ผมขออธิบายก่อนนะครับ อาจจะยาวสักหน่อยแล้วค่อยไปดูทั้ง หก เกมนะครับ สำหรับเกมที่เป็นเกมพวก เอ็น เอฟ ที นะครับ อย่างเช่นเกม เอ็ม ไอ อาร์ สี่ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ เราจะเล่นโดยการหาเหรียญของเกมนะครับ เพื่อไปขายนะครับ หรือว่าไปแลกเปลี่ยนโดยใช้แอปต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกแอป MetaMask นะครับ หรือว่าแอปพวก Binance นะครับ พวกนี้ เมื่อขายได้นะครับ ก็จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรา แต่สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ หรืออายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจะไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่าเราไม่มีบัญชีธนาคารในการที่จะไปเปิดนั่นเอง นอกจากนะครับ เราจะใช้บัญชีธนาคารของผู้ปกครอง แต่ว่ามันก็คงจะไม่สะดวกนะครับ ดังนั้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร เกมที่จะเล่นเพื่อหาเงินได้นะครับ จะต้องเป็นกลุ่มเกมที่ไม่ใช่เกม เอ็น เอฟ ที นะครับ อย่างเช่น พวกเกมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเกมพวกเกมคาบาวนะครับ โทรัมออนไลน์อะไรประมาณพวกนี้นะครับ แต่ถามว่าจริงๆนะครับ เกมกลุ่มที่ไม่ใช่ของพวกเกม เอ็น เอฟ ที เนี่ย เราจะต้องใช้บัญชีธนาคารในการโอนเงินไหม บอกเลยว่าจริงๆก็ต้องมีบัญชีธนาคารเหมือนกัน เพราะว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นนะครับ เราก็ต้องใช้บัญชีธนาคารในการโอนเงินนั่นเอง แต่นะครับ มันมีวิธีที่จะทำให้เราสามารถเล่นเกมในกลุ่มที่ไม่ใช่ของเกมพวก เอ็น เอฟ ที เนี่ย เพื่อหาเงินได้ โดยใช้แอป True Money Wallet นั่นเองนะครับ แอปนี้นะครับสามารถสมัครนะครับได้โดยไม่จำกัดอายุ ขอแค่มีบัตรประชาชนก็สามารถสมัครได้ ถ้าใครนะครับไม่มีบัญชีธนาคาร จะต้องใช้แอป True Money Wallet ตัวนี้ในการซื้อขายนั่นเอง แต่นะครับเราจะต้องตกลง กับคนซื้อขายด้วยนะครับว่าจะให้โอนเงินเข้า True Wallet Money นะครับ เช่นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมมีเล่นอยู่หนึ่งเกมนะครับ และผมมีไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมไปวางขายในตลาดในราคา สี่ร้อย บาท แล้วมีคนต้องการซื้อผมนะครับ ในราคา สี่ร้อย บาท ผมก็แจ้งคนที่จะซื้อนะครับว่าให้โอนเงินจากแอปธนาคารของเขานะครับ เข้าบัญชี True Money Wallet ของผมแค่นี้เองครับ เราก็จะสามารถหาเงินจากการเล่นเกมได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัญชีธนาคารก็ตาม ส่วนการใช้เงินใน True Money Wallet นะครับ ที่เรามีนะครับ หากเราจะซื้อของก็สามารถซื้อได้ในร้านที่เขารับ True Money Wallet นะครับ หรือจะใช้ซื้อตามร้านค้าก็ได้นะครับ โดยการนะครับโอนเงินเข้า โอนเงินจากบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับ เข้าบัญชีธนาคารของร้านค้านั้นๆนะครับ หรือนะครับถ้าใครอยากได้เงินสด ก็โอนเงินจาก True Money Wallet นี่นะครับ เข้าบัญชีธนาคารของพ่อของแม่ของพี่น้องหรือว่าของเพื่อนๆหรือใครก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เขากดเงินให้เรานั่นเอง หรือนะครับสามารถโอนเงินให้ร้านค้าไหนก็ได้เช่นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราไปซื้อของจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็บอกร้านค้าว่าผมจะโอนเงินนะครับ ใน True Money Wallet เนี่ยให้ไป สี่ร้อย นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะเอาเงินให้เรา สามร้อย บาทนะครับ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นวิธีการนำเงินใน True Money Wallet ออกมาใช้นั่นเองครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูกันว่าทั้ง หก เกมนะครับ ที่สามารถเล่นหาเงินได้ โดยไม่ต้องโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร แต่ให้โอนเข้า True Wallet Money แทนนะครับ มีเกมอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ เกมที่หนึ่งนะครับ เกมโทรัมออนไลน์นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สามารถขายได้ทั้งเงินในเกม และไอเทมในเกม สามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายได้อย่างอิสระนะครับ ในตัวเกมไม่มีระบบ auto ต้องเล่นมือเท่านั้น เนื้อเรื่องในเกมนะครับ สนุกมากๆ แล้วก็เข้มข้นมากๆ ยังมีหลายๆคนนะครับ ที่ยังชื่นชอบเกมนี้ และหาเงินกับเกมนี้อยู่ ถ้าใครชอบและอยากลองเล่นก็สามารถมาเล่นได้เลยนะครับ เกมที่สองนะครับ เกม Cabal Mobile นะครับ เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่โด่งดังตั้งแต่ในระบบ พี ซี นะครับ ต่อยอดมาให้เล่นในมือถือ เกมนี้นะครับ สามารถแลกเปลี่ยนโดยจะต้องใช้ตลาดกลางในการแลกเปลี่ยน สามารถขายได้ทั้งไอเทมในเกม และเงินในเกม ในตัวเกมนะครับ มีระบบ auto ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ยาวๆ เกมนี้มีระบบ skill ที่ถือว่าสวยมากๆนะครับ ใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะครับ เกมที่สามนะครับ เกม Albion Online นะครับ เกมนี้เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มีผู้เล่นเล่นกันเยอะมาก ส่วนราคาการซื้อขายเกมนี้นะครับ ถือว่ามีราคาการซื้อขายที่ดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถซื้อขายได้ทั้งไอเทมและเงินในเกม ในเกมนี้นะครับ ไม่มีเฉพาะคนไทย ยังมีคนประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ที่เล่นเกมนี้ แต่ถ้าใครจะเล่นนะครับ อาจจะต้องมีทักษะด้านภาษาอังกฤษสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเกมไม่มีระบบภาษาไทย ถ้าใครพออ่านออกนะครับ หรือว่ารู้ ภาษานะครับ หรือว่ามีทักษะของภาษาอังกฤษก็สามารถมาลองเล่นได้ครับ เกมที่สี่นะครับ เกมอสุราออนไลน์นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เปิดมายาวนานนะครับ เป็นเกมที่มีระบบซื้อขายที่อิสระ มีฟังก์ชันการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น สามารถขายได้ทั้งเงินในเกม ไอเทมในเกมนะครับ เกมนี้ถึงแม้ว่าจะมีราคาการซื้อขายเงินในเกมที่ถูกนะครับ แต่ว่าการซื้อขายไอเทมของเกมนี้นะครับ ถือว่าแพงเลยทีเดียวนะครับ ใครอยากหาไอเทมแพงๆขาย แนะนำเกมนี้เลยครับ เกมที่ห้านะครับ เกม วี สี่ นะครับ เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ซื้อขายกันด้วยเพชรนะครับ โดยปกติเกมจะใช้เงินในเกมในการซื้อขายใช่ไหมครับ แต่ว่าในเกมนี้นะครับ จะซื้อขายกันด้วยเพชรนะครับ โดยเพชรก็จะได้จากการนำไอเทมในเกมไปวางขายในตลาดนะครับ เมื่อขายได้เพชรมานะครับ เราก็สามารถนำเพชรไปประกาศขาย หากมีคนสนใจก็สามารถขายเพชรเพื่อรับเงินได้แต่เกมนี้นะครับ มีกราฟิกและคุณภาพของเกมที่สูง ใครจะเล่นโทรศัพท์ของท่านอาจจะต้องแรงหน่อยนะครับ เกมที่หกนะครับ เกม ที ดับเบิลยู โอ เอ็ม นะครับ หรือว่า The World of Magic นั่นเองนะครับ เกม อาร์ พี จี นะครับ ที่มีราคาเงินสูงมาก เรียกได้ว่าในบรรดาเกมเล่นหาเงินที่ไม่ใช่เกมแนว เอ็น เอฟ ที นะครับ เกม ที ดับเบิลยู โอ เอ็ม นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีราคาเงินสูงที่สุด เกมนี้ก็เป็นเกม อาร์ พี จี แนวเก็บเวลหาของตีมอนนะครับ คล้ายๆกับเกม อาร์ พี จี ทั่วไป แต่ก็มีความน่ารักนะครับ มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็เป็นเกมที่มีอะไรที่แตกต่างจากเกมอื่นอยู่บ้างนะครับ เกมนี้ไม่มีระบบออโต้นะครับ ใครจะเล่นจะต้องเล่นด้วยมือ การซื้อขายสามารถซื้อขายได้ทั้งเงินในเกม ไอเทมในเกมนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนั่นเอง แต่ถ้าใครเล่นก็ต้องมีทักษะด้านภาษาสักหน่อยนะครับ เพราะตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษไม่มีระบบภาษาไทยครับ ก็แนะนำทั้งหกเกมก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ถ้าใครอยากจะเล่นเกมไหนก็ลองไปโหลดเล่นดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ